ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ยาวนะคะ ตัวตรงนี้จะเป็นลายซีสีคาราเมลนะคะ ตัวขอบตรงนี้เขาจะเป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ ไล่สีนะ ตรงนี้เขาจะเป็นขอบขอบเขาจะเป็นสีเข้มนะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้เขาก็จะออกสว่างนิดนึงนะคะ ตัวฝาเขาจะเป็นสีดำนะ เป็นหนังดำนะคะ ส่วนด้านหลังเขาก็จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ ก็คือไล่สีเหมือนกันนะคะ ขอบขอบตรงนี้เขาจะเป็นสีเข้ม ส่วนตรงเนี้ยเขาจะเป็นสีสว่างสำหรับรุ่นนี้นะคะที่เป็นหนังนะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้า บอกว่าเป็นตำหนินะคะ จะต้องหาแบบส่องกับแสงแบบนี้นะคะ คือเนี่ยเขาจะเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ คือด้วยตัวสีเขาคงทำมาไม่เรียบเองอะนุ่นว่านะคะ คือมันจะเป็นคลื่นๆนะ เดี๋ยวนะ เนี่ยหาแป๊บหนึ่งนะคะ คือมันต้องส่องกับแสงอะมันถึงจะเห็น อย่างรุ่นนี้ก็ประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะ ต้องส่องกับแสง มันจะเป็นเส้นๆขีดๆนะคะ เล็กๆ แต่แบบมันไม่ใช่ตำหนินะ เนี่ยมันเป็นแบบ น่าจะแบบเขาทำสีมาไม่ดีมากกว่านะคะ เป็นคลื่นๆเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยนะคะ เป็นคลื่นๆนะ ก็มีทุกใบอะค่ะ ถ้าเกิดลูกค้ารับได้ก็สั่งนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ แบบขอบๆตรงเนี้ย เดี๋ยวลูกค้าก็บอกว่าเป็นตำหนิอีก คือมันเป็นรอยพับของเขาตรงนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นหนังเนอะมันนิ่มอะ มันไม่ใช่ผ้าแคนวาสนะคะ ที่มันแข็งๆ มันก็เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็โดนด้วยกดด้วยตัวกระเป๋าอะค่ะ ของเขาเองนะ เดี๋ยวมันก็หายนะคะ ส่วนด้านในตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นสีน้ำตาลนะ น้ำตาลสว่างนะคะ มีช่องใส่บัตรฝั่งนี้4ช่อง ฝั่งนี้4ช่อง แล้วก็มีช่องใส่แบงค์ตรงนี้ได้นะคะ หรือจะมาใส่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มีช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นช่องซิปแบบนี้นะ ก็สำหรับใบนี้นะคะ ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนขนาดเดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ขนาดของเขานะคะ จากฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ประมาณ7นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะคะ7นิ้วครึ่ง แล้วก็ ความสูงของเขานะคะ ประมาณ3นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความหนาของเขาตรงนี้ประมาณครึ่งนิ้วกว่าๆนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ